ครับ สวัสดีครับ มาเจอเจอกันอีกแล้วครับ <coughs> อันนี้เป็นหน้างานเหมือนเดิมนะครับ กำลัง ปรับคันนานะครับ ปรับนาอยู่นะครับ อันนี้มาแนะนำ วันนี้จะมาแนะนำ จุดอัดจารบีครับ ของรุ่นนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ นะครับ ตัว ตัวรุ่น M ตัวตัว ตัวรถไถรุ่น เอ็ม ยู นะครับ ตัวเล็กน้องเล็กที่สุดของรุ่น M นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จะไล่จะไล่ตั้งแต่ข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ <coughs> ข้างหน้าก็คือนี่จุดแรกครับ จุดแรกนะครับ ตรงล้อนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เลยหนึ่งนะครับ อันนี้ล้อซ้ายนะครับ เพลาล้อนะครับล้อซ้าย วิธีการอัดนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ล้างนะครับ วิธีการอัดก็คือเราอัดประมาณ ให้เห็นมันให้เห็นมันออกมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ เพราะว่าซีล เขามีซีลแต่เขาไม่มีรูระบายนะครับ ตรงนี้ เขามีซีลแต่เขาไม่มีรูระบายนะครับ ต้องอย่าอัดเยอะนะครับ เดี๋ยวซีลเขาจะ ทะลักปลิ้นออกมานะครับ อัดประมาณสามทีนะครับ อัดอัดอัดเข้าไปนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ ใน เอ็ม ยู สี่เก้า ไม่มีนะครับ แต่ไม่รู้รุ่นอื่นมีหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้ไม่มีผมก็เลยเจาะแล้วก็ กลึงนะครับ แล้วก็ใส่หัวอัดจารบี แต่ว่า มันไม่มีรูระบายนะครับ ลูกยางตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ไม่มีรูระบาย ถ้าอัดเยอะแตกนะครับ อัดแล้วเรากด อัดเข้าไปแล้วเรากดลงไป ถ้ามันรู้สึกแน่นๆนะครับ รู้สึกแน่นๆอย่างนี้พอนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะระบายออกมาทางรูหัวหรือว่าข้างๆเองนะครับ นานๆอัดทีนะครับ เราจับกดดูนะครับ ถ้าเขายังแน่นอยู่ไม่ต้องอัด ถ้าเขาแฟบลงนะครับ อัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องอัดเยอะ ตรงนี้ สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้รูนะครับ อันนี้ก็คืออัดอัดเต็มแล้ว กรณีอัดอัดเยอะ นะครับ อัดเต็มแล้ว เขาจะระบายออกมานะครับ เขาจะดันออกมาตรงหัวนะครับ อันนี้พอแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ผม กลึงแล้วก็ทำหัวอัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดดู ถ้ามันยัง ถ้ามันแน่นอยู่ก็ พอนะครับ ไม่ต้องอัดเยอะ เดี๋ยวเขาจะแตกนะครับ อัดแต่พอ พอดีนะครับ ถ้าแฟบเราก็อัด กึกหนึ่งไม่ต้องไปสุดนะครับ บีบหัวอัดจารบีกึกเดียวนะครับ ต่อไป อันนี้คันหน้าทั้งสองแล้ว ต่อไปเป็น ต่อไป เพลาตุ๊กตานะครับ เพลาตุ๊กตาหน้าหลังนะครับ ฝั่งนี้ถ้าเป็นอันนี้อันนี้ผมย้ายหัวนะครับ ย้ายหัวอัดจารบีมาไว้ฝั่งซ้ายของคนขับนะครับ เพราะว่าบันไดมันอยู่ฝั่งนี้ก็อัดง่ายนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งนะครับ ตรงนี้อัดเขามีรูระบายนะครับ รูระบายอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ นี่ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ รูอัด ตรงนู้นรูระบายนะครับ ถ้าเป็นปกติจะตรงนู้นรูอัด ตรงนี้รูระบาย เพราะว่าผมสลับกันนะครับ สลับกันเพราะว่าทางขึ้น เพราะว่า สาเหตุหนึ่งที่ผมสลับก็คือ มันมีปัญหานะครับ ตรงนี้อัดเยอะเกินไปนะครับ ผมใช้จารบี ใช้จารบีที่ไม่ถูกนะครับ ปกติ คูโบต้าต้องใช้จารบีลิเธียมนะครับ อัด ถ้าจารบีไฮบริดตัวสีเขียวตัวสีหนืดตัวสียืดอะไรนั่นห้ามนะครับ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าหนืดเกินผมใช้แล้วนะครับ มันจะทะลักเข้ามาในนี้นะครับ เพลากลาง มันจะไหลเข้ามาในเพลากลางนะครับ ถ้าเป็นจารบีลิเธียมเขาจะใสๆนะครับ นิ่มๆหนืดๆพอหมดอายุเขาก็จะละลายเป็นน้ำมันนะครับ ไปเองนะครับ ต้อง ต้องใช้จารบีลิเธียมนะครับ รถไถทุกคันนะครับไม่งั้นมีปัญหาเหมือนผมนะครับผมเลยย้ายหัวอัดมาตรงนี้ ให้อัดออกทางนู้นมันก็อัดนะครับ ถ้าไอของผมอัดทางนู้นนะครับ ก็มันจะเข้าเพลากลางนะครับ เพราะว่ามันไม่ไหลออกมาทางนี้ นะครับ ประมาณนี้ <coughs> นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปมีแต่ ฝั่งหน้าไปแล้วมีแต่ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง อะไรก็คือ ตัวนี้นะครับ control นะครับ ตัว control นะครับ ผมไม่ได้ล้างเพราะว่า ช่วงนี้มีงานตลอดนะครับ นี่หัว control ตรงรับนะครับ รับ control นะครับ ตัวหนึ่ง อัด อันนี้อัดไม่เป็นไรนะครับ อัดให้มัน ดันจารบีสีดำๆออกเลย เยิ้มจารบีเก่านะครับ อัดไปเลยนะครับ เขามีรูระบายอยู่นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็อัดไปเลยนะครับ แล้วตรงตรงแขนกลางนะครับ แขนกลางสองตัว ถ้าอัดเยอะเกินไปมันก็จะหมุนยากนะครับ จะแน่นแน่นข้างในกระปุกนี้ ก็ อัดทุกวันหนึ่งทีครับ บีบเข้าหนึ่งที ตรงนี้บีบเข้าหนึ่งที ตัวนี้บีบให้เอาจารบีเก่าออกนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น เพลาหลังนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องอัดเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ อัด หนึ่งสองสามนะครับ หรือว่าทุกวันก็อัดครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าอัดเยอะไปมันซีลจะแตกนะครับ เพราะนี้มีรูระบายนะครับ มันจะทะลักซีลออกมานะครับ ต่อไปที่คนคาดไม่ถึงก็คือตรง มืดมากนะครับ เข้าไปมันมันอยู่ข้างในนี่ครับ อยู่ข้างในนั้นครับสองตัว นะครับสองตัว เป็น ตัว control ไอเต่ากับกระต่าย นะครับ กับ ไอตัว คลัตช์ พี ที โอ นะครับควบคุมพัดคลัตช์ พี ที โอ นะครับสองตัวตรงนั้น นะครับ ต่อไปนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งตัวนะครับตรงนี้หนึ่งตัว อัดเขาก็จะเยิ้มออกมาทางนี้ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับอัด อัดวันละนิดเดียวนะครับถ้าเยิ้มออกมามันก็จะสกปรกเลอะเทอะนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อัดทีเดียวก่อนใช้งานก็ได้ครับอัดครึ่งหนึ่งนะครับอัดจึกหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วนะครับไปหมดท่อนหลังแล้วนะครับต่อไปนะครับ อ้าวลืมนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีนะครับนี่รูเขานะครับ แขน รูแขนไอ แขนก้ามปูนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปเป็นผานนะครับผาน ผานก็จะมีรูตรงนี้เหมือนกันไม่ต้องอัดเยอะเหมือนกันนะครับ อัด ไม่ต้องบีบไปทั้งหมดนะครับอัดกึกหนึ่งทุกวันก็ได้ครับ พอมันเต็มมันก็จะ เราลองหมุนผานดูถ้ามันเริ่มฝืดแสดงว่าจารบีมันเต็มนะครับไม่ต้องอัดเยอะเดี๋ยวซีลแตกนะครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ ครับอัดนิดเดียวนะครับอัดเยอะไปมันก็ซึมออกไปเนี่ยครับมันเดี๋ยวลูกปืนมันแตกซีลแตกนะครับต้องอัดเยอะ แล้วก็หมุนด้วย ตรงนี้นะครับอันนี้คือหางของ ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับตัวเดียวกับ ของหกสิบนะครับพันหกนะครับ พันหกใบตรงนี้ก็อัด <coughs> แนะนำการอัดของทุกไอ้นี้นะครับ เรายกผานขึ้นอัดนะครับ และเอาผานลงอัดนะครับเพราะว่า พอข้อนี้เวลาผานขึ้นมันจะกดนะครับมันจะ จารบีมันก็อยู่อยู่ข้างบนนะครับเวลาเอาผานลง มันจะยกขึ้นนะครับ ผานลงไอ้ตัวขี้เมานี่มันจะยกขึ้น แล้วมันจะอัดจารบีอยู่ข้างล่างได้นะครับมันก็จะเคลือบทั้งสอง ทั้งสองแกนทั้งแกนเลยนะครับยกขึ้นยกลงนะครับแล้วต่อไปขี้เมานะครับ <coughs> ขี้เมานะครับสามัญบ้าน นะครับนี่ตรงนี้ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับจึกเดียวเหมือนกันนะครับนิดเดียวเพราะว่าอยู่นานนะครับ เขาไม่ได้ถูกไม่ได้ มีรูระบายอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือ จุดอัดจารบีของ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ นะครับท่านใดสอบถามได้นะครับ ว่าไม่เข้าใจเรื่องไหนนะครับเกี่ยวกับ รถคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับหรือว่าคันรุ่นไหนรุ่นใดนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานี้ครับ ขอบคุณครับ